สวัสดีค่ะพี่น้อง ขาตั้งกล้องก็บ่อยากเที่ยงนะพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังสิห่อขนมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวเอื้อยห่อคนเดียวนะคะ คุณอาเข้าครัวนะคะ ทำกับข้าวอยู่ทางหลัง เฮาก็สิห่อขนมคนเดียวเนาะ ก็เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว มีแต่ห่อพี่น้อง ปั้นแป้งแล้วก็ห่อเนาะ
ลงแล้วนะ นี่หาขาตั้งกล้องให้ลุงด้วย
มาห่อขนมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นบ่
หากินแล้วส่วนมาเพียนะ
เตรียมทุกอย่างแล้ว ทั้งใบตอง ทั้งแป้ง ทั้งเครื่องเนาะ ก่อนอื่นเราก็สิปั้นแป้งซะก่อนพี่น้อง
นี่นะเฮ็ดนี่ว่าจะไปเก็บเด้
อ้าว
โอ้ย
มันคือแข็งนะนี่บัดนี้
แกจะใส่เลย โดย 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 โดย
จนน้ำตาลแข็งแหละ ใส่ก็ได้ ใส่ก็จนแข็งเลย ใส่มะพร้าวพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าหนึ่งข้าวให้ดารากิน
โอ้ ลืม ลืมพี่น้อง ลืมทาใบตอง
แม่ แม่ก็เปียกแล้ว ก็เปียกแม่มีส่วนก่อน หาหลับไปค่ะแม่ลูกย่าง
จักสิได้จักห่อเด้อพี่น้องเด้อ
แม่เครื่องด่าลูกพ่อเด้อ
ทาน้ำมันพืชบ่ให้มันติด บ่ให้แป้งมันติดเวลาเฮานึ่งแล้วเนาะ ปึ๊บปึ๊บ ไกลโพดบ่จักพี่น้อง ก็แล้วห่อหนึ่ง ปั้นไปนำห่อไปนำพี่น้องมาใส่ ง่าย โอ้ แป้งบ่เหนียวปานใด <laughs> เหนียวหลายแล้วมันก็บ่เป็นตาพี่น้อง แป้งก็ได้ อันเฮาบ่ได้ผสมแป้งข้าวเหนียวมันก็เลยอันนั้นมีแต่ข้าวละล่าไปเอามา ไปปั่นมาพี่น้องเนาะ
บางมา บางตาม ตัวนะมีน้อยนะ
ห่อบ่หลายพี่น้องเอ้ย
มา
ไกลโพดแล้วก็
เราสื่อกิน แม่ ระวังหลีกรุดเด้อ มาหาบ้านกล้องนี่
อะไร
แม่กินอยู่ใส่ของตำรวจมาแม่
นั่นนะ เจ๊ ไปเบิ่งคลิปอยู่บ่เจ๊
ถ่ายคลิปอยู่ จะมาทำมาตบ
มาร้านบ่ได้เห็นเด้อ ร้านอยู่แต่ร้าน
จะมาเขาบอกใส่คืน แล้วโตกับบ่ได้เห็นยังมาหาผักครัวเล็กน้อยอยู่ แม่ครัวอีแม่ไปเอาเบียร์
ต่อพี่น้อง หากะปั้นแล้วเนาะ ก็ใส่แล้วประมาณ 20 ก้อนเนาะ สาวเอื้อยก็สิมาห่อบัดนี้พี่น้อง สิตั้งไกลๆ ในห่อก็ได้ เพราะว่ามันไกลหลายมันสิบ่เห็น หาสิมาเริ่มห่อกันพี่น้องเอ้ย ประมาณ 20 ก้อนเนาะ สาวเอื้อยกะปั้นแล้วกะมาห่อเลยนะคะ ห่อถ้ามีผู้ปั้นแป้งให้นั้นบ่ได้ยากพี่น้องเอ้ย ห่อนี่ง่ายที่สุด อันบ่มีผู้ปั้นแป้งให้นะมันยากยาก มีหลายคนช่วยกันเฮ็ดคราวเดียว ผู้หนึ่งปั้นแป้งผู้หนึ่งยัดไส้ผู้หนึ่งห่อ หรือว่าสิปั้นแป้งนำกันแล้วมายัดไส้นำกันแล้วก็ห่อ วิธีห่อก็บ่ได้ยากพี่น้องเอ้ยง่ายๆเลย
แล้วไปผัดครัวเฮา
ยังกระแล้ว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  ที่ลวกบ่เป็น แต่ได้แม่ว่าแต่
อยากว่านะ น้ำห่อนซะก่อนเราจะเอาลงซอยสี่นะ ลาบพอดีซุกลง อย่าไปลาบจนให้มันซุกผักซุกผักกันหยาบ กินแล้วก็ปวดแขววันนี้ ไฟลวกวิกซะเด้อ กลมลงไปผักไปยัง โอ้ยปัจจุ
พวกแบบนี้
บัน
แก้ว
ตัว
ไปอย่างนี้ ด่ากันนี่
แม่ อีแม่ ลาบเราต้องซอยใบมะกรูดเสียน้ำ
วาน
มันบอกคิวบ่ กะลาที่หน้าหน้าบ่ได้
แต่ก็มาไปบ้านเนี่ยน้องบ้าน
ไว้บอกมันคิว
มันบ่ได้คิ้วสักที
ไอ้ตัวมาขาย
ถ้าไปบักหน้าน้อยนะเอ้ยใส่กระบะ
เขาเก็บมาได้ภาพเพียภาพนะ
ยัง
ซอครับเก็บภาพเพียภาพแม่ตัว
กำลังเฮ็ดกับข้าวพี่น้องทางล่างสาวเอื้อย
ถ้าเปลี่ยนทานมันลาบค่อย
โดยแม่
สาวเอื้อยก็ห่อขนมค่ะ
มันเป็นแม่น้ำ
แม่น
เนาะหน้าที่ไผหน้าที่
โดยแม่
สบายดีพี่น้องคนลูกครัวอยู่ยังบริกินข้าวเที่ยงนะเนาะ
ลาวพี่น้องเอ้ย คนหนึ่งเฮ็ดแนวหนึ่งคนหนึ่งเฮ็ดแนวหนึ่ง
เต้ซอนี่สิบอกค่ะ
โดยทอดปลาแห้ง
โอ้ยคนนี้เที่ยวแม่ก่อน
น้ำแค่ทอดกระปุกพี่น้อง
อยากกินง่วงคุณป้าซื้อง่วงแล้วอยากกินยังมาบัดนี้เนาะ
ไอ้เกี้ยวไง
หืม
จักตัวอยากจะไม่ได้แก่กินบ่ได้ พอใจ นางทำลายอยู่กินแน่ตกขนมหนักใหม่ จักตัวอยาก
ต้องมี ต้องมีอะไรแม่
ไม่ใหญ่กล้องนะฮะเขาเต็มตื้อใจอยู่ว่าจ๋า
เออ อากาศเออกับ
ไอ้ผู้พาซื้อ
หากเมื่อกับท่านเบิดเจาะตอนนั้น เห็นนั่นก็ต้มขนม
ยังแจ๊มาอาล่าลูกมาเอาพี่
มีบอลูกหลาน
ตกเลยเกลือ กูเด็ดเอาไปหยอด
อุ้ยงามเลยตัวนี้
งามจังได
เอาเป็ดไหนแล้ว
งามแท้
ยามนี่แบะกับปกกินเลย ยามแรกว่า
กินดิ
เนาะ
แหนจนว่า
งามเลย
เออ
สีนี่งามเว้ย
ขอบคุณคุณป้าหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณป้า
ขอบพระคุณละลายเลย
ขอให้คุณป้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม แล้วก็คอยช่วยเหลือลูกหลาน ไปเรื่อยๆนานๆนะแม่เนาะ
โอ้ย เดี๋ยวจะกินนาวนะนานไป
แม่เอาลงแม่ตัวลูกๆกับตักเอา
โดย
เอาลงจากไหน
ยัง
โอ้ยใบตองเหี่ยวโพด
จำได้ลูก
ลาบซีน มากินน้ำกันด้วยพี่น้อง
ใบตองเหี่ยวโพด
แต่พี่น้องเลย
โซกเลกพี่น้องเอ้ยกินดิบพี่น้อง
โดย
เขาหมองในเนาะ
เอาลงไปแล้วด่านนะ
ลงไปกิน
น้ำห่อนแล้ว
คุณแม่จัดการหลด
มาตรงนี้กับคนเขาเสียทาน
ยายยาย
เนาะผู้ใดผู้หนึ่งเก็บแบบผู้ชอบเก็บว่า
ตัวแม่ย่าลืม
มันดับเลย
ตอนแรกก็ตะกี้นะ
เอาไปก่อน
แต่มันปลูกไง
มาได้ เราไปยายผูกไว้อยู่ในสวนเลย
โอ้พวกอยู่พวกก็จะกินพวกนี้
จำนี้ด้วยพี่น้อง
กินที่สวนน่ะ
พวกอันนั้น ตักไปให้เขาโลด
ตักหัวตักเนาะใส่กระเด็นกิน
แล้วไปครับพี่น้องกินข้าวไปลูก
ลาบไม่ยัง
อืม
เกี่ยวยังมันได้
ไปนวดยังลงเลย
แม่
แล้วแล้วนี่แล้วแล้ว
แม่บอกซนน้ำสีนในอีเว่นะแม่เอ้ย
ด่า
เนาะ
มันบอกเอามันว่า
เห็ดแม่น้ำมุกเป็นได้
ฮะ
มันบอกอยากได้ไปให้แม่นะแม่
เอาไง
ยาย
อีแม่ก็แบ่งลูกสาวแล้วนะเฮ้ยลูกสาวก็แบ่งได้ ใจแม่ห่อขนมมกก็ได้ แม่ก็เห็นลูกแล้วนะแม่ก็ได้
กินตาพ่อต้องกินเนาะ
มันกระตักออกแล้วเนี่ย
เรื่องอะไรไม่จอย
ปรุงมาโลดนะปรุงไว้ โกนสีลงไป
เอาไว้ตำล่างตำล่างแล้วตักออกจะได้กินอาหาร ห้ามกิน
อันนี้นะต้มเอานี่นะ
เขาที่ร่วมกิน
โอ้ยเกี่ยว
แม่
คนบริหารเลย
อีแม่
ใส่ได้มั้ย ฮะลวกใส่น้ำ
ประมาณ30
อีแม่ก็ปล่อยโอกาสมันน่ะถึงน้ำฮอดเนี่ยว่าเราค้นอยู่
ประมาณ30ห่อพี่น้อง
สดๆพี่น้องเอ้ย
เบิร์ดนี่ประมาณ50หา60
คนไหนคน แม่ลูกสร้างหลีแม่เด้ สร้างอะไร
มันยาวเกินเขาก็ตัด
สร้างลูกนี้เข้าไป
ตัวหัวละอันเจ็บ
กาลามัน กาลา แม่เนาะ
ปีปลา แม่เจ้าอิ่มกับคนนี้เลยแม่บ่หอมเงินเหรอสิ
เออ
เมื่
แล้วตรงนี้ความสดไหม เดียว ไป
ทางด่านเจ้าในมีลูกแม่
ก็ได้ไม่ใหญ่
ยังอ่ะ แม่เล่าได้ มันซุกอีกแม่ยังไม่ซุกเลยมันยาก มันใส่ซุกแล้ว
กำลัง
บอกนี่มันเกินอันนี้ใจยุ ถ้าสั่งกูบอกไปแห่กินตอนตลกนะ
ก็มันได้กินโอ้ย
อืม
ยาอันนั้นนะ ยาอันนั้น
ว่าใครจะมีทานได้แบบนี้ไว้แม่
เจ้า
ดูเท่าขวดเต้า
ขาวเนี่ยเพื่อแอนนะ
อันนี้แล้วเจ๊เละแล้ว
มึงชูเนี่ยเขาทางใน
เอาบอกทำ
ข้างนอกเขาเห็นปลอม ข้างในนั่นคุณนึกจะค่ะ เขาเอาข้างในคุณ
ใหญ่ตั้งก่อนไม่ได้ตั้งเอา เดี๋ยวลงตัว ใช้ใส่ตุ้มคาราคา
อันนี้ดีตรงคอ
ลูกคนนะ
เอารถมันเขากินนี่เนาะ เขากินอะไรมัน เขากินคนอยู่
ในโอกาสว่ากันได้
นะ
พอลูกงานไป บอกว่าจะไปดูหนังที่ร้านหนัง มันโกงหลายอย่าง
ก่อน
มึงกินละกินว่ะ ก็โกงมาหันมาหรอก โอกาสที่ของานไป
เบิกตั้ง
แม่ใช่เกี่ยว
แม่เขากินทุกอย่างมัน
รอพ่อแม่ได้หนึ่งนอกหนึ่ง ลายเรื่องลายสวยลาย
มันชิมดูไปไงมันจางเข้ม
เนี่ย
อ้าวเจ้าด่าไปนะ ห้องเจ้าไปเลย
แม่ เปิดมาดารานะ
มาเด้อ หัวคุณหัวค่ะ
ไอ้งานขวดหอยมีหนึ่งบอกก็นอนกินร่วมงานจะลง
โอ้ผิดทาง
ห้องเนี่ย เขาจะแก้เขาไม่เขาเที่ยว
ผิดทางครับ
นี่เด้ ขอให้ก็จะมา
แตกเบิดเลย เฮ้ยเฮ้ยไหนนี่ทำมาซอยไว้ไว้เองเอา ไก่ กินต้มแซ่บเลย เพิ่มตัวนี้ ไปขวดแม่ลงไปหาอื่น
ไม่ด่าไหนก็เก่าเนี่ย
แล้วก็เอาไปด้วย
แม่ท้องแล้วแม่
ข้างนอก
นึกว่าแม่
ข้างนอกเขามีถั่วแก่
โอ้อันนั้นตัวแก้ว ตัวแก้วอีแม่ แม่บ่มีถ้วยให้มีถ้วยกินแต่มะขาม แก้วมะขาม
น้ำปลาน้ำจ้าง
เอามา
นี่ล่ะเราใส่น้ำปลาเราใส่กับน้ำปลา
เนาะ
เอาน้ำแบบนี้เนาะ นี่เอาน้ำดะแบบนี้ น้ำดะไปไหม เจ็บเจ็บ เอาตรงนี้
เอาไปทำยังไงเอ้ย
พักกันไหม ตัวได้เอาไปเนาะ เกี่ยว
เอาไป
เป็นไม่อีก
พอแล้ว
ว่าเขามีอยู่ข้างนอก
แม่มันมีจุแล้ว
มีดิน
ก็พอ
มาแม่ มาเอาดิ
เสร็จแล้ว เหลือตัวนี้เนาะ เหลือครึ่งหนึ่ง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ โอ้ย หน้าตาห่อขนมสาวเอื้อยเนาะ สิขี้ร้ายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ งามแหน่ขี้ร้ายแหน่เนาะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวห่อต่อก่อนเนาะ